หลายครั้งที่ได้ยินข่าวว่ามีผู้ป่วยเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงจากการดมยาสลบหรือแพ้ยาดมสลบจนเสียชีวิต การวางยาสลบเป็นหนึ่งในขั้นตอนของการศัลยกรรมหรือผ่าตัด ภาวะแพ้ยาดมสลบทำให้ร่างกายมีอุณหภูมิความร้อนสูงมากจนส่งผลให้ถึงแก่ชีวิตในเวลาต่อมา ทางการแพทย์เรียกว่า Malignant Hyperthermia หรือที่เรียกเป็นภาษาไทยว่า ภาวะไข้สูงอย่างร้าย Malignant Hyperthermia เป็นภาวะแทรกซ้อนของการดมยาสลบอย่างหนึ่ง โดยทั่วไปจะไม่มีอาการหรือสัญญาณผิดปกติให้เห็น จนกว่าร่างกายจะได้รับยาสลบ ภาวะนี้มักเกิดขึ้นภายในชั่วโมงแรกหลังจากได้รับยาสลบ แต่ในบางรายอาจปรากฏอาการขึ้นภายใน 12 ชั่วโมง โดยอาการอาจมีได้ดังต่อไปนี้คือ อุณหภูมิร่างกายสูงอย่างรวดเร็ว โดยอาจสูงถึง 43 องศาเซลเซียส ปวดกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อแข็งเกร็งหรือกระตุกอย่างรุนแรง หัวใจเต้นผิดจังหวะ หายใจติดขัด หายใจเร็ว หรือหายใจหอบ มีเลือดออกผิดปกติ หรือเลือดหยุดไหลช้า ปัสสาวะไม่ออกหรือออกน้อย ปัสสาวะมีสีดำปนน้ำตาลเข้มคล้ายสีโค้ก ความดันโลหิตต่ำจนอาจช็อกและเสียชีวิตได้ ภาวะแพ้ยาดมยาสลบเป็นภาวะพบได้น้อยมาก ทั่วโลกมีรายงานเกิดขึ้นในผู้ใหญ่คือ 1 ต่อ 100,000 ราย และ 1 ต่อ 30,000 รายในเด็ก ส่วนรายงานการพบเจอในประเทศไทยพบได้ประมาณ 1 ต่อ 200,000 ราย หรือ 0.0005% สาเหตุเกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรมจากการกลายพันธุ์ของยีน สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมแบบยีนเด่น จากพ่อแม่สู่รุ่นลูกได้ โดยปกติมักพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงครับ การรักษาภาวะ Malignant Hyperthermia มีหลักการง่ายๆคือ ลดอุณหภูมิร่างกายของผู้ป่วยให้เร็วที่สุด ร่วมกับการลดอัตราการเผาผลาญของร่างกาย เมตาบอลิซึมไปพร้อมกัน โดยยาที่ใช้คือแดนโทลีน ซึ่งเป็นยาที่ออกฤทธิ์ต่อการหดขยายของกล้ามเนื้อ ทำให้การเผาผลาญพลังงานภายในเซลล์กล้ามเนื้อลายลดลง ช่วยลดอุณหภูมิร่างกายได้ จะเห็นได้ว่าภาวะ Malignant Hyperthermia พบได้น้อยแต่รุนแรง การตรวจก่อนการผ่าตัด หรือการตรวจวินิจฉัยภาวะนี้ เพื่อการป้องกันทำได้ลำบาก หากคนในครอบครัวเคยมีประวัติการเจ็บป่วยด้วยภาวะ Malignant Hyperthermia หรือมีประวัติความผิดปกติระหว่างการผ่าตัด ควรแจ้งแพทย์ก่อนทุกครั้งนะครับ